อาฬวกะยักษ์ในคลิปนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับต่อจากคลิปก่อนที่ผมได้เล่ามาถึงตอนที่เหมวัตยักษ์กับสาตาคิรยักษ์มาบอกอาฬวกะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาประทับที่วิมานของท่านให้รีบไปเฝ้า อาฬวกะได้ฟังก็ไม่พอใจโกรธเดือดพล่านลุกขึ้นเนรมิตร่างให้ใหญ่โตเอาเท้าขวากระทืบยอดเขาไกรลาศแล้วประกาศก้องกังวานสุดเสียงสะท้านสะเทือนให้ได้ยินไปทั่วโลกว่า ข้าคืออาฬวกะ จากนั้นก็ก่อลมพายุหมุนขึ้นหวังจะให้พัดพระพุทธเจ้าออกไปลมจากที่ต่างๆก็ก่อตัวขึ้นด้วยอานุภาพยักษ์หมุนเป็นเกลียวดำมืดทำลายภูเขาน้อยใหญ่ให้กระจัดกระจายต้นไม้ก็ถูกถอนรากถอนโคนปลิวขึ้นพัดพุ่งไปยังเมืองอาฬวีหลังคาบ้านเรือนปลิวว่อนไปหมดน่ากลัวมากแต่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรด้วยพุทธานุภาพพระพุทธองค์ทรงอธิษฐานไม่ให้ใครได้รับอันตราย พอลมมาถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็สงบเงียบหายไปเลยไม่สามารถที่จะทำแม้ชายจีวรของพระพุทธเจ้าให้ไหวได้ อาฬวกะเห็นอย่างนั้นก็ไม่ยอมลมทำอะไรไม่ได้งั้นก็ให้จมน้ำตายไปซะ บันดาลมหาเมฆเป็นพันๆก้อนให้ตั้งเขาก่อตัวขึ้นมืดดำปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าทำให้หาฝนใหญ่ตกลงมาอย่างรุนแรงน้ำฝนที่ตกลงมาด้วยความแรงนั้นเนี่ยกระแทกเข้ากับพื้นดินจนเป็นร่องหลุมเลยนะครับแต่ทว่าพอเคลื่อนมายังเหนือราวป่าที่พระพุทธองค์ทรงประทับก็สลายหายไปหมดไม่อาจที่จะทำแม้สักว่าหยาดน้ำค้างให้เปียกจีวรของพระทศพลได้เลย อาฬวกะก็ยังไม่ยอมครับบันดาลภูเขาไฟให้ปะทุขึ้น พ่นควันลุกโพงมาทางอากาศเป็นฝนฝุ่นดินร้อนตกลงมาบ้างเป็นฝนทรายร้อนฝนเถ้าถ่านขี้ตมขี้โคลน ของมีคมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ตกลงมาบ้าง แต่พอมาถึงพระพุทธเจ้าแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์บ้างเป็นพวงมาลัยทิพย์บ้างเป็นผงจันหอมบ้างโปรยปลายบูชาแทบบาทมูลของพระชินเจ้าน่าอัศจรรย์มาก ต่อจากนั้นก็บันดาลให้มืดมนอนธการหวังจะให้พระพุทธเจ้ากลัวแล้วหนีไป แต่ความมืดนั้นก็ไม่อาจจะครอบงำพระพุทธองค์ได้เลยเหมือนความมืดที่ถูกแสงอาทิตย์สาดส่องแล้วก็สลายหายไป อาฬวกะยักษ์เมื่อเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่อาจจะทำให้สมณะผู้นี้ลุกออกได้ จึงพาบริวารมุ่งหน้าไปหาพระพุทธเจ้าให้บริวารเนี่ยเนรมิตร่างกายเป็นรูปร่างต่างๆให้น่ากลัวเป็นปีศาจเป็นผีร้ายถืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมุ่งตรงเข้ามา ก็ไม่อาจจะเข้าใกล้พระพุทธองค์ได้แม้อย่างนั้นก็ไม่ยอมหนีนะครับอนอัวอยู่อย่างนั้นทำท่าทำทางน่ากลัวจะฆ่าจะฟันบ้างกระซิบให้ได้ยินว่าจับมันฆ่ามันซะ หวังจะให้ท่านกลัวท่านก็สงบนิ่งอยู่อย่างนั้น พวกมารปีศาจก็ก่อกวนอยู่อย่างนั้นจนไปถึงครึ่งคืน เมื่อเป็นอย่างนี้ อาฬวกะก็ว่าเอาละ พอกันที อย่างนี้มันต้องโดนทุสาวุธของข้าซะแล้ว ดูสิจะเก่งได้แค่ไหนกันเชียว ทุสาวุธก็คืออาวุธที่รุนแรงที่สุดในโลกชนิดหนึ่งในบรรดาอาวุธทั้งสี่อย่างนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์ว่าแรงแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แม้เศษเสี้ยวหนึ่งของอาวุธเหล่านี้เลย อาวุธสี่อย่างนี้มีอะไรบ้างคือหนึ่งวชิราวุธของท้าวสักกะ สองคทาวุธของท้าวเวสสุวรรณ สามดวงตาของพญายมและสี่ทุสาวุธของอาฬวกยักษ์ อาวุธเหล่านี้รุนแรงยังไงก็คืออย่างวชิราวุธของพระอินทร์นะครับสามารถที่จะผ่าทำลายภูเขาที่เป็นแกนกลางของจักรวาลได้เลยร้ายแรงมาก และทุสาวุธของอาฬวกะนี้ถ้าปล่อยไปในอากาศ เมฆละลายหมดฝนจะไม่ตกเลยตลอดสิบสองปี ถ้าปล่อยลงพื้นดินก็จะแล้งยาวนานพืชพันธุ์ต้นไม้ใบหญ้าตายหมดขึ้นไม่ได้ตลอดสิบสองปี หรือถ้าปล่อยลงในมหาสมุทรแผ่นดินใต้มหาสมุทรก็จะร้อนระอุขึ้นน้ำก็ระเหยเหือดแห้งหายไปหมด ถ้าปล่อยในภูเขาภูเขานั้นก็จะแตกกระจัดกระจายไปหมดไม่มีชิ้นดี อันนี้ก็คือความร้ายแรงของทุสาวุธที่บรรดาเหล่าอสูรและเทวดาทั้งหลายก็ต่างรู้จักกันดี เมื่ออาฬวกะ นำทุสาวุธออกมาแล้วจับชูขึ้น บรรดาพวกเทพพยดาน้อยใหญ่ก็รู้ทันทีเลยนะครับว่านี่จะมีการใช้อาวุธนี้เกิดขึ้นแล้วใช้กับใครไม่ใช้มาใช้กับพระบรมศาสดา ในตอนนั้นนะบรรดาเทพเจ้าทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุก็มารวมอยู่ในที่นั้นทั้งหมดบางองค์ก็คิดว่าเอาละทีนี้เราจะได้เห็นพระพุทธเจ้าปราบยักษ์ตนนี้แหละคราวนี้ บางองค์ก็มาเพราะคิดว่ายังไงเราต้องได้ฟังธรรมละวันนี้ บางองค์เนี่ยก็อยากเห็นการต่อสู้กันการรบกัน เทพต่างๆเหล่านี้ก็มาประชุมกันดู จากนั้นอาฬวกะก็เหาะขึ้นไปวนรอบข้างบนใกล้กับที่พระพุทธองค์ประทับนั่ง แล้วก็ฟาดทุสาวุธนั้นลงมา ทันทีที่ทุสาวุธถูกปล่อยออกมานั้น ก็บังเกิดเป็นเสียงดังในอากาศน่ากลัวมากเหมือนกงจักรที่พุ่งมาด้วยความเร็วพ่นควันลุกโพลงขึ้น พอมาถึงพระพุทธเจ้าครับ ทุสาวุธนั้นก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงปลิวละล่องลงมาแล้วก็มาตกอยู่ที่ไหนไม่ตกครับ มาตกลงที่บาทมูลของพระผู้มีพระภาคเจ้าอ้าว แล้วกัน อาวุธที่ขึ้นแท่นติดหนึ่งในสี่อาวุธสุดอันตรายที่สุดในโลกกลับกลายมาเป็นผ้าเช็ดพระบาทของพระพุทธเจ้าไปซะแล้วหมดกันทีนี้ อาฬวกะก็สิ้นฤทธิ์ครับไปไม่เป็นเลยทีนี้อะไรอะไรเราก็งัดออกมาจนหมด แม้กระทั่งทุสาวุธที่ว่าจะเป็นหมัดเด็ดของเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรสมณะนี้ได้ มันยังไงกันเนี่ยคิดไปคิดมาก็ว่า เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะว่าสมณะผู้นี้เนี่ยตั้งอยู่ในความเมตตา ถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องทำให้ท่านโกรธจนเมตตาแตกกระเจิงไปซะ ว่าแล้วก็เดินเข้าไป ชี้หน้าด่าด้วยคำหยาบช้าต่างๆแล้วก็บอกว่า ให้ท่านน่ะออกไปซะเดี๋ยวนี้ ทันใดนั่นเองครับ สิ่งที่อาฬวกะไม่คิดไม่ฝันก็เกิดขึ้น คือพระผู้มีพระภาคเมื่อได้ยินอาฬวกะบอกให้ออกไปท่านก็ตรัสตอบว่า ได้สิท่าน แล้วก็ค่อยๆลุกออกจากที่นั่งแล้วก็เสด็จเดินออกไป อาฬวกะก็เอ้างงครับทีนี้อะไรกัน แค่บอกแค่นี้เนี่ยท่านก็ออกไปแล้วนี่โอ้ยเสียแรงอุตส่าห์ไปต่อยุทธกับท่านทั้งคืนไม่น่าเลย ถ้ารู้ว่าท่านจะบอกง่ายอย่างนี้ แล้วก็คิดว่าเอ๊ที่ท่านออกไปตามคำสั่งเรานะ ท่านว่าง่ายหรือว่าท่านโกรธเรากันแน่จึงหันกลับไปพูดขึ้นว่า สมณะ ท่านเข้ามาเถอะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบอีกครับว่า ได้สิท่านแล้วก็เดินกลับเข้ามา อาฬวกะก็พูดลองใจพระพุทธเจ้าแบบนี้ตั้งสามครั้งนะครับให้เข้าเข้าออกออก พระพุทธเจ้าก็ทรงทำตามทุกครั้ง ก็เป็นเพราะว่าพระองค์เนี่ยต้องการจะให้ยักษ์นั้นคลายความโกรธซะก่อนให้ใจเย็นๆพร้อมที่จะรับพระสัทธรรม อาฬวกะเห็นอย่างนั้นก็ชอบใจคิดจะแกล้งให้พระองค์เนี่ยเข้าเข้าออกออกอยู่อย่างนี้ทั้งคืนพอหมดแรงแล้วก็จะจับเท้าเขวี้ยงออกไปข้างนอกซะ พอครั้งที่สี่บอกให้พระพุทธเจ้าออกไป คราวนี้พระพุทธเจ้าไม่ออกครับบอกว่านี่ท่าน เราจะไม่ออกไปแล้วท่านจะทำอะไรก็ทำเถอะ ที่พระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนี้นะครับท่านวางอุบายไว้จะตะล่อมให้ยักษ์เนี่ยถามปัญหาธรรมให้ได้เพราะว่าอาฬวกะปล่อยอาวุธก็แล้วออกคำสั่งก็แล้วเอาชนะไม่ได้สุดท้ายเนี่ยจะต้องเอาปัญหาธรรมนั่นแหละมาต่อสู้ ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาบ้านๆพระพุทธเจ้าท่านก็อยากจะบอกว่า เราไม่ออกไปแล้วท่านท่านมีไม้ตายอะไรเนี่ยก็งัดมาสิ ซึ่งความจริงปัญหาธรรมนี้นะครับ อาฬวกะยักษ์เนี่ยไม่ได้คิดเอง ท่านไม่สามารถที่จะมีสติปัญญาสามารถถึงขนาดคิดปัญหาธรรมนั้นขึ้นมาเองได้ แต่ทว่าปัญหาธรรมเหล่านี้ครับ ได้มาจากเมื่อครั้งที่พ่อกับแม่ของท่าน เคยไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระกัสสปะพุทธเจ้าได้ให้ยักษ์ทั้งสองนั้นท่องจำปัญหาธรรมนี้พร้อมกับคำแก้เอาไว้พร้อมกับคำตอบ อาฬวกยักษ์ก็ได้เรียนท่องจำปัญหาธรรมพร้อมกับคำตอบนี้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก พอต่อมาโตขึ้นก็ลืมคำตอบจำได้แต่ปัญหา กลัวว่าต่อไปตนเองเนี่ยอาจจะลืมปัญหาเหล่านี้ได้ เลยเขียนจารึกไว้ในแผ่นทองคำเก็บไว้ในวิมาน สรุปก็คือปัญหานี้จึงเป็นพุทธวิสัยครับคือมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถตั้งปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาได้ และต้องเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นครับที่จะเป็นผู้ตอบปัญหาเหล่านี้ได้ และปัญหานี้เองครับที่อาฬวกยักษ์ชอบใช้เอามาเป็นเครื่องมือเวลามีพวกฤาษีชีไพรที่มีฤทธิ์ต่างๆมาเห็นวิมานของตนแล้วก็พากันเข้ามาดูมาชมยักษ์นั้นไม่ชอบที่จะให้ใครเข้ามา ก็จะนำปัญหามาถามพวกสมณะฤาษีชีไพรต่างๆเหล่านั้น แล้วพอตอบไม่ได้ก็จะทำร้ายด้วยวิธีต่างๆอย่างเนรมิตรูปร่างให้น่ากลัว หรือไม่ก็เข้าไปสิงแล้วก็ขยี้ดวงใจให้พวกฤาษีนั้นสติหลุดเป็นบ้าแล้วก็จับเท้าเขวี้ยงออกไปไกลๆนอกวิมาน อาฬวกะก็คิดว่าเออเอาละ เราจะเอาปัญหาอันนี้แหละมาถามสมณะ <laughs> เสร็จข้าละ จึงบอกไปว่า สมณะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะถามปัญหาแก่ท่าน ถ้าท่านตอบไม่ได้ ข้าจะควักเอาดวงจิตของท่านออกโยนทิ้งหรือฉีกทิ้งซะ ไม่ก็จะจับเท้าของท่านขว้างไปที่ฝั่งแม่น้ำคงคานู้น พระพุทธเจ้าท่านก็ว่า อาฬวกะ เรายังไม่เห็นใครผู้ใด ตลอดมนุษย์เทวดามารพรหมที่ไหนจะทำแบบที่ท่านว่านั้นกับเราได้ แต่เอาเถอะ ท่านจะถามอะไรก็ถามมาเราจะตอบให้ อาฬวกะก็เริ่มด้วยคำถามแรกที่ว่า สมณะ อะไรเล่าเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐที่สุดของคนในโลกนี้ พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ศรัทธานั่นแหละอาฬวกะ คือทรัพย์อันประเสริฐสุดของคนในโลกนี้ ถ้ามีศรัทธาซะแล้วเหมือนมีทรัพย์อันล้ำค่าติดตามตัวไป เมื่อมีศรัทธาศีลก็จะบริบูรณ์ คนที่มีศีลจะไปที่ไหนก็มีแต่คนรักเคารพ ลาภยศและโภคทรัพย์ก็บริบูรณ์อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข จึงว่าศรัทธานี่แหละคือทรัพย์อันประเสริฐสุดที่จะนำความสุขมาให้ อืมสมณะ งั้นอะไรเล่าที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ พระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ธรรมอาฬวกะ ผู้ใดอุตส่าห์ประพฤติปฏิบัติตามธรรมะแล้วผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุขทุกทิวาราตรีกาล สมณะ งั้นอะไรเล่าเป็นรถที่เลิศกว่ารถทั้งหลาย รถที่ดีเลิศกว่ารถทั้งหลายนั้นก็คือสัจจะ ดีกว่ารถทั้งหลายเป็นแน่แท้ทีเดียวอาฬวกะ อันว่าอานุภาพแห่งวาจาสัตย์อันเด็ดเดี่ยวนั้น ย่อมนำบุคคลให้สามารถข้ามพ้นวัฏทุกข์เสวยรสวิมุตติธรรมอันเลิศได้อย่างไม่ต้องสงสัยเราจึงกล่าวว่าสัจจะคือรสที่ดีกว่ารสทั้งหลาย สมณะ แล้วบุคคลมีความเป็นอยู่อย่างไรนักปราชญ์จึงกล่าวว่ามีชีวิตประเสริฐ อาฬวกะ บุคคลนั้นต้องมีความเป็นอยู่ด้วยปัญญาจึงจะประเสริฐ ข้าแต่สมณะ คนจะข้ามโอคะได้อย่างไร จะข้ามห้วงมหันนบได้อย่างไร จะล่วงพ้นทุกข์ได้อย่างไร และจะบริสุทธิ์ได้อย่างไร อาฬวกะ คนจะข้ามโอคะได้นั้นต้องอาศัยศรัทธา จะข้ามห้วงมหันนบได้ด้วยความไม่ประมาท จะล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร และจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ท่านสมณะ แล้วทำอย่างไรเล่าจึงจะได้ปัญญา ก็ให้เชื่อฟังคำสอนของพระอรหันต์สิอาฬวกะ ผู้ต้องการบรรลุนิพพานเชื่อฟังคำสอนของพระอรหันต์ไม่ประมาท รู้จักพินิจพิจารณาตั้งใจฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สมณะ แล้วทำอย่างไรจึงจะได้ทรัพย์ ทำอย่างไรจึงจะได้เกียรติ ทำอย่างไรจึงจะผูกใจมิตรไว้ได้ และทำอย่างไรเมื่อตายแล้วจะไม่เศร้าโศก ดูก่อนอาฬวกะ ผู้มีวินัยตรงต่อเวลา ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ขยันหมั่นเพียรเอาการเอางาน ผู้นั้นย่อมหาทรัพย์ได้ ผู้ใดมีความสัตย์จริง ผู้นั้นย่อมได้เกียรติ ผู้ใดไม่เห็นแก่ตัว เฉลี่ยเผื่อแผ่แบ่งปันไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ผู้นั้นย่อมผูกใจหมู่มิตรไว้ได้ และผู้ใด ประพฤติซึ่งธรรมสี่ประการเหล่านี้ คือสัจจะ พูดคำจริง ธรรมะ ตั้งใจฟังคำสอนของพระอรหันต์ด้วยดี ทิฏฐิ การประพฤติปฏิบัติขยันหมั่นเพียรไม่เกียจค้านในการงานที่ควร จาคะ ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว รู้จักแบ่งปันให้ทาน ผู้นั้นตายแล้วย่อมไม่เศร้าโศก อาฬวกะ เชิญท่านไปถามสมณะเหล่าอื่นดูเถิด ว่าสิ่งที่จะทำให้มีเกียรติยิ่งไปกว่าสัจจะนี้ก็ดี สิ่งที่จะทำให้มีปัญญายิ่งไปกว่าการฟังธรรมก็ดี สิ่งที่จะทำให้ผูกมิตรสหายไว้ได้ยิ่งไปกว่าการให้ก็ดี และสิ่งที่จะทำให้หาทรัพย์ได้ที่ยิ่งไปกว่าความเพียรนนั้นก็ดี มีอยู่อีกหรือไม่ อาฬวกะก็ทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ข้าพระองค์ทราบชัดถึงประโยชน์ที่จะพึงได้ในภพหน้า มีศรัทธาอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในคำสอนของพระองค์อย่างนี้แล้ว ข้าพระองค์จะเสียเวลาไปถามสมณะพราหมณ์เหล่าอื่นทำไมเล่า ข้าแต่พระสุคตเจ้า พระองค์เสด็จมาที่เมืองอาฬวีนี้เพื่อมาโปรดข้าพระองค์โดยแท้ วันนี้ข้าพระองค์รู้ชัดแล้วพระเจ้าข้า ถึงทักขิเนยบุคคลอันประเสริฐ ข้าพระองค์นั้นขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี เที่ยวประกาศธรรมไปทุกหนแห่งตามหมู่บ้านหรือตามหัวเมืองน้อยใหญ่ สรุปแล้วก็คือเมื่ออาฬวกะฟังการแก้ปัญหาธรรมนั้นจบ ก็บรรลุโสดาบันนะครับ เมื่อจบการตอบปัญหานั้นแล้ว เสียงสาธุการก็ดังขึ้น ในเวลาเช้ามืดพอดี และพวกราชบุรุษ ก็นำตัวอาฬวกะกุมารมาถึงใต้ต้นไทรในขณะเดียวกันนั้นเอง พอได้ยินเสียงสาธุการดังขึ้น พวกราชบุรุษก็รู้เลยนะครับว่าเสียงสาธุการแบบนี้ พระพุทธเจ้าต้องเสด็จมาเป็นแน่ มองเข้าไปใต้ต้นไทรก็เห็นพระรัศมีสว่างเรืองๆอยู่ ก็พากันรีบกรูเข้าไปใต้ต้นไทร ไม่ได้ยืนอยู่ข้างนอกเหมือนเมื่อก่อน ไม่กลัวยักษ์แล้วนะครับทีนี้ พอเข้าไปใกล้ๆก็ปรากฏว่า ยักษ์เนี่ยยืนพนมมือไหว้พระพุทธเจ้าอยู่ข้างๆ จึงยื่นทารกไปให้แล้วบอกว่า ข้าแต่มหายักษ์ นี่พระราชกุมารที่เตรียมไว้ให้ท่าน เชิญท่านเอาไปเคี้ยวไปกินตามชอบใจเถอะ อาฬวกะที่ตอนนั้นยืนอยู่ข้างๆพระพุทธเจ้าก็อายครับ <laughs> แหมอายอายทีเดียวไม่กล้ามองหน้าพระพุทธเจ้าจึงค่อยๆเอาสองมือรับประคองเอาพระราชกุมารนั้นมายื่นน้อมถวายให้แด่พระพุทธเจ้าบอกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเด็กคนนี้เขาเอามาให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์ขอถวายเด็กคนนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า เด็กคนนี้เป็นของพระองค์แล้วขอพระองค์ได้โปรดทรงอนุเคราะห์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ทรงรับแล้วก็ได้ให้พรทั้งพระราชกุมารและอาฬวกะยักษ์ว่า ขอพระราชกุมารนี้จงมีอายุมั่นขวัญยืน ดูก่อนอาฬวกะยักษ์ ขอท่านจงมีความสุขด้วยขอท่านทั้งสองจงไม่มีโรคเบียดเบียนดำรงอยู่เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกเถิด ให้พระราชกุมารรับไตรสรณคมแล้วก็ส่งให้พวกราชบุรุษคืนแล้วก็บอกว่าท่านจงนำพระราชกุมารนี้กลับไปจนกว่าจะเจริญวัยขึ้นแล้วเอากลับมาให้แก่เราอีก พวกราชบุรุษก็พาพระราชกุมารกลับไปครับ ทีนี้ระหว่างทางที่เดินกลับนั้นพวกคนหาฟืนหาของป่าเห็นพระราชกุมารกลับมาก็ตกใจกลัวครับรีบเข้าไปถามว่า ท่านยักษ์ไม่กินพระราชกุมารเพราะเด็กเกินไปใช่ไหม พระราชบุรุษก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านอย่ากลัวเลยพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช่วยพวกเราแล้ว ทีนี้ข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามาช่วยก็แผ่กระจายไปไวมากครับ ประชาชนชาวเมืองพอรู้ว่าพระพุทธเจ้ามาช่วยก็ร้องสาธุการขึ้นเป็นโกลาหลทีเดียวทั้งดีใจทั้งโล่งใจ เมื่อถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จบิณฑบาต อาฬวกะก็ถือบาตรจีวรเดินตามมาถึงกลางทางแล้วก็กลับให้พระพุทธเจ้าเสด็จต่อ พระพุทธเจ้าก็เสด็จเข้าไปในพระนครบิณฑบาตฉันภัตตาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ประทับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆประตูเมือง ในตอนนั้นพระราชาพร้อมกับชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระองค์เป็นการใหญ่ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทำยังไงพระเจ้าข้าถึงได้สามารถสยบยักษ์ผู้โหดเหี้ยมเห็นปานนั้นได้ พระพุทธเจ้าก็เมตตาตรัสเล่าลำดับเหตุการณ์เลยนะครับตั้งแต่อาฬวกะบันดาลพายุฝนอะไรต่างๆสารพัดไปจนถึงการตอบปัญหาธรรมว่ายักษ์ถามปัญหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พระองค์ก็ตอบอย่างนี้อย่างนี้ พอจบประชาชนชาวเมืองก็พากันบรรลุธรรมกันอีกมากมายเลยนะครับ และเมื่อพระราชกุมารบรรลุนิติภาวะ ก็ได้นำไปถวายพระพุทธเจ้าเป็นเด็กวัดฟังธรรมจนต่อมาไม่นานก็บรรลุเป็นพระอนาคามีมีบริวารที่เป็นอุบาสกด้วยกันอีกคอยติดตามถึงห้าร้อยคนพระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้สงเคราะห์บริวารด้วยสังคหวัตถุสี่ คือแบ่งปันเสียสละพูดจาไพเราะจริงใจทำตัวเป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นเสมอๆวางตัวดีเหมาะสมไม่เอาเปรียบใคร เรื่องราวของอาฬวกะก็จบลงไปแล้วนะครับในท้ายที่สุดนี้ผมก็ขอปิดท้ายด้วยบทพาหุงที่ว่า มาราติเลกมพิยุตชิตสัพพรติง โครัมปนาลวกมัคขมทัตทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคลานิ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระจอมมุนีทรงชนะอาฬวกยักษ์ผู้โหดร้ายบ้าคลั่งน่าสะพรึงกลัวซึ่งต่อสู้กับพระองค์ตลอดคืนรุนแรงยิ่งกว่าพญามาร จนละพยศร้ายได้สิ้น ด้วยขันติธรรมวิธีอันพระองค์ได้ฝึกไว้ดีแล้ว และด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแด่ทุกท่านเถิด สวัสดีครับ บ๊ายบาย